คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า คลิปนี้อยู่กันที่สองตัวบนนะครับ เป็นสูตรตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับ งวดก่อนที่ให้ไว้นะครับ หลุดไปหนึ่งสูตรนะครับ ก็จับคู่กันก็ไม่เข้านะครับสำหรับสูตรสองตัวบนตรงๆ งวดนี้ก็จะเป็นหนึ่งสูตรเก่านะครับ ที่เข้ามากับอีกหนึ่งสูตรใหม่นะครับ ที่หลุดไป ก็หาสูตรใหม่มาแทนนะครับ สูตรแรกนะครับ สูตรหลักสิบบน ตัวนี้หลุดนะครับ งวดนี้จะเป็นสูตรใหม่ สูตรนี้ก็ถูกต่อเนื่องมาแล้วด้วยกันสิบงวดนะครับ จากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เรานำมาใช้นะครับ ในงวดนี้ก็คือ สิบบนบวกสิบบน บวกหน่วยละ หน่วยบนบวกหน่วยบน เอาใหม่นะครับ สิบบนบวกสิบบน บวกหน่วยบน บวกหน่วยบน รวมกันนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่ บวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสอง ใช้สี่หลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่ห้าตัว ก็จะได้เป็นห้าเลขนะครับ ห้าเลขนี้เป็นของหลักสิบบนนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับ ก็คือสูตรหลักหน่วยบน สูตรนี้ใช้สูตรเก่านะครับ ใช้ต่อเนื่องจากงวดก่อน สูตรนี้เข้ามารวมกันแล้วก็สิบสามงวดนะครับ สูตรก็คือหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่ง สูตรนี้ใช้สามหลักบวกกัน ตามด้วยเลขคงที่อีกห้าตัวนะครับก็จะได้ห้าเลข นำทั้งสองสูตรนะครับมาจับคู่กันนะครับก็จะได้สองตัวบนตรงๆ มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับหางวดนี้ ใช้ผลวันที่สิบหกกันยายนนะครับเป็นตัวตั้ง สี่บวกสี่ บวกหกบวกหก สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกหก สิบสี่ สิบสี่บวกหก ยี่สิบนะครับก็ใช้เลขศูนย์ นำเลขศูนย์ไปบวกกับเลขคงที่ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ห้า ห้าบวกสองคงที่เจ็ด แล้วก็เจ็ดนะครับบวกกับสองคงที่ได้เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด เก้าตัวนี้เป็น เลขของสิบบนนะครับ อีกหนึ่งสูตร หก บวกสี่ บวกหก หกบวกสี่ได้สิบนะครับสิบบวกหกเป็นสิบหกก็ใช้เลขหก นำหกบวกกับเลขคงที่ หกบวกศูนย์คงที่ได้หก หกบวกสองคงที่แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสามคงที่สิบสองนะครับก็ใช้เลขสอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม หกแปดเก้าสองสาม ครบแล้วนะครับทั้งสองสูตรนะครับก็มาจับคู่กันนะครับ เรียงไปเลยนะครับ สิบบนเลขสองนะครับตามด้วยหน่วยบนเลขหกก็เป็นสองหก สองแปด สองเก้า สองสองแล้วก็สองสาม แถวต่อไปนะครับ สามหก สามแปด สามเก้า สามสอง สามสามแบบนี้นะครับเรียงไปเลย แถวสุดท้ายนะครับ เก้าหก เก้าแปด เก้าเก้า เก้าสอง เก้าสาม ตัวเลขยังดูเยอะไปนะครับ เดี๋ยวค่อยหาเลขเด่นเลขดับนะครับ ในแต่ละงวดมาตัดอีกทีนะครับ ไปดูผลกันนะครับวันที่หนึ่งตุลาคม รางวัลที่หนึ่งนะครับ แปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปด เลขท้ายสองตัวเจ็ด เจ็ด อยู่กันที่สองตัวบนนะครับ ออกเจ็ด แปด อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องเข้าตรงๆนะครับเป็นสูตรตรงๆ ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างวันที่สิบหกตุลาคมนะครับงวดที่ผ่านมาใช้ผลวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นตัวตั้ง เจ็ดบวกเจ็ด บวกแปดบวกแปด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับแปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกสิบสี่ก็เป็นสามสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า หาอีกหนึ่งสูตร เก้า บวกเจ็ด บวกแปด เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกนะครับ สิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่ ใช้เลขสี่ นำสี่ไปบวกกับเลขคงที่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ได้สิบ ใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่หนึ่ง สี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่ง สูตรที่สอง จับคู่กัน สองสี่สองหกสองเจ็ดสองศูนย์แล้วก็สองหนึ่ง แถวต่อไปนะครับ เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แล้วก็แถวสุดท้าย เก้าสี่เก้าหก เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ เก้า ครบแล้วนะครับ ไปดูผลกันนะครับ สิบหก ตุลาคม รางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก เลขท้ายสองตัว หก หนึ่ง สองตัวบนนะครับ เก้า หก อยู่ตรงนี้นะครับ เรามาดูสถิติกันดีกว่านะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นของสูตรหลักสิบบนนะครับ หรือว่าสูตรที่หนึ่ง ฝั่งขวาเป็นสูตรหลักหน่วยบน ถ้าจะให้งวดตรงกันนะครับ ก็เหลื่อมกันอยู่สามงวดนะครับ เทียบจากตรงนี้ได้นะครับ งวดนี้ได้เลขอะไรนะครับ หลักนั้น อย่างงวดที่หนึ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ตัวนี้เป็นของสิบบนนะครับ ส่วนหน่วยบนได้ สอง สี่ ห้า แปด เก้า ก็เป็นเลขสองนะครับที่เข้ามา ตัวนี้ก็เป็นเลขห้านะครับที่เข้าแบบนี้นะครับ สถิตินะครับ งวดที่หกถึงงวดที่สิบนะครับของสูตรที่หนึ่ง แล้วก็งวดที่เก้าถึงงวดที่สิบสามของสูตรที่สอง สองงวดนี้ก็เป็นตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ เราไปหาของวันที่สิบหก ไม่ใช่สิครับเราไปหาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนกันเลยนะครับ ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับพูดผิดนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ใช้วันที่สิบหกตุลาคมนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หกเลขท้ายสองตัวหก หนึ่ง เก้าบวกเก้า บวกหกบวกหก เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกได้สามสิบก็ใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า หาสูตรที่สอง หก บวกเก้า บวกหก หกบวกหกได้สิบสองนะครับสิบสองบวกเก้า ยี่สิบเอ็ด ก็ใช้เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกศูนย์คงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่สี่ สี่บวกสามคงที่เจ็ด แล้วก็เจ็ดนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด ครบแล้วนะครับสองสูตรจับคู่กันเลยนะครับ แถวแรกนะครับก็จะเป็นสอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง แปด แถวต่อไป สาม หนึ่ง สาม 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 สี่ สาม เจ็ด สาม แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด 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 แปด เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปด ครบแล้วนะครับยี่สิบห้าชุดด้วยกัน เดี๋ยวจะให้เลขเด่นนะครับไปเน้นนะครับแล้วก็เลขดับไปตัดนะครับ คลิปต่อๆไปนะครับเลขเด่นกับเลขดับนะครับเดี๋ยวจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ สรุปนะครับ สองตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้เป็นตัวเลขชุดนี้นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดใครชอบนะครับสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ